สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ค่ะ วันนี้นะคะกลับมากันอีกแล้วกับ Mi ที วี Stick นี่ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ข้างนอกและแล้วก็มาอยู่ที่โรงแรมนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ลืมที่จะพก Mi ที วี Stick อันนี้มาด้วย ปกติที่ห้องเนี่ยเราดู Mi Box S เนาะก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันค่ะว่าตัวนี้มาเสียบกับทีวีโรงแรมแล้วมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า แล้วก็จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่อันนี้นะคะเราก็แกะกล่องมันออกมาแล้วก็จะมีนี่นะคะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีรีโมทของ stick <laughs> แล้วก็ทีนี้นะคะสิ่งที่เราจะทำมีแค่เอาตัวนี้นี่ไปเสียบที่รู เอช ดี เอ็ม ไอ ของทีวีนะคะ
Okay.
นี่ตรงนี้แอบสืบมาแล้วว่าทีวีมีรู เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ตรงนี้นะคะนี่แล้วก็อันนี้เป็น ยู เอส บี นะคะเสียบเข้าไปกับทีวีหนึ่งทีแล้วก็เสียบตัวนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปเรียบร้อยนี่เดี๋ยวขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะมาเปลี่ยน เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นอันนี้เป็นทีวีอยู่เราจะเปลี่ยนให้เป็นของที่เราเสียบไปเมื่อกี้คือ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งดูสินี่มาแล้วแต่มี Netflix นะคะแล้วก็มีอะไรต่างๆเออซึ่งเรายังไม่ได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ก่อนก่อนที่จะไปดูพวกนี้ได้แต่ว่าการติดตั้งถือว่าง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นี่พอเราเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จนะคะก็มาดูกันได้แล้ววันนี้ก็จะได้ดู YouTube แล้วก็ Netflix รีโมทตัวนี้นะคะจะเป็นรีโมทแบบ Bluetooth ไม่ต้องกังวลเรื่องการเชื่อมต่อนะคะอันนี้นี่มาแล้วทุกคนนะลองเปิดดูหนึ่งเรื่องนี่แค่นี้นะคะก็ตัดปัญหาการที่เราจะต้องพกสาย
Okay.
เอช ดี เอ็ม ไอ พกโน้ตบุ๊กไปต่ออินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็เปิด Netflix เปิด YouTube เพื่อเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเข้ากับทีวีอะไรก็ไม่รู้ยุ่งยากมากเลยเวลาไปเที่ยวแต่ละทีเนาะแต่ว่าทีเนี้ยเรามีแค่Mi ที วี Stick ก็ทำให้เราได้ดูพวก Netflix YouTube อะไรต่างๆนานา อันนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่แอปพลิเคชันเท่านี้ค่ะก็มีอีกมากมายให้เราได้เข้าไปดูกันค่ะ ซึ่งเรานะคะก็เคยรีวิวกันไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นให้ตรงไหนดี ตรงตรงที่หนึ่งนี่ตรงนี้ว่าเขาสามารถดูอะไรกันได้บ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจที่อยากดูรายละเอียดของตัว Mi ที วี Stick อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สินค้านะคะไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับ Channel Mi More ด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปดูทีวีก่อนนะคะ ไปแหละ บ๊ายบาย
มาเที่ยวทำไมมาดูทีวีอ่ะ
<laughs> ย้ายที่นอน
<laughs> อ่าย้ายย้ายที่ดู Netflix เหรอ
<laughs> เออ
<laughs>